การเริ่มต้นเป็นนักออกแบบกราฟิก เพื่อสร้างรายได้เสริม ขั้นตอนการเริ่มต้นเป็นนักออกแบบกราฟิก หนึ่ง ศึกษาและเรียนรู้พื้นฐานการออกแบบกราฟิก หาแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม เช่น คอร์สออนไลน์ วิดีโอสอนใน YouTube หรือบล็อกและเว็บไซต์เกี่ยวกับการออกแบบกราฟิก เรียนรู้หลักการออกแบบพื้นฐาน เช่น ทฤษฎีสี การจัดวางองค์ประกอบ การใช้ฟอนต์ และการออกแบบสำหรับแพลตฟอร์มต่างๆ สอง เลือกซอฟต์แวร์ที่เหมาะสม โปรแกรมที่นิยมใช้ Adobe Photoshop Adobe Illustrator CorelDRAW หรือโปรแกรมฟรี เช่น กิม Inkscape มีแหล่งเรียนรู้และคู่มือการใช้งานสำหรับซอฟต์แวร์เหล่านี้มากมาย สาม สร้างผลงานตัวอย่าง สร้างผลงานการออกแบบกราฟิกของคุณเพื่อแสดงความสามารถ สามารถเริ่มจากการออกแบบโลโก้ ป้ายโฆษณา โปสเตอร์ หรือสื่อสังคมออนไลน์ สร้างเว็บไซต์หรือใช้แพลตฟอร์ม เช่น Behance หรือ Dribbble เพื่อแสดงผลงานของคุณ สี่ หาแหล่งรับงาน สมัครเป็นฟรีแลนซ์ในแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Upwork Fiverr Freelancer หรือ เก้าสิบเก้า Designs โปรโมทผลงานของคุณในสื่อสังคมออนไลน์และสร้างเครือข่ายกับลูกค้าและนักออกแบบคนอื่นๆ รับงานออกแบบจากคนรู้จักหรือธุรกิจในท้องถิ่นเพื่อเริ่มต้นสะสมผลงานและสร้างประสบการณ์ ห้า พัฒนาทักษะและเรียนรู้เพิ่มเติม อัปเดตและเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆในการออกแบบกราฟิกอยู่เสมอ เข้าร่วมชุมชนและกลุ่มสนทนาเกี่ยวกับการออกแบบกราฟิกเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และแรงบันดาลใจ เคล็ดลับในการสร้างรายได้จากการออกแบบกราฟิก หนึ่ง เสนอผลงานที่หลากหลาย รับงานออกแบบหลายประเภท เช่น โลโก้ บรรจุภัณฑ์ ป้ายโฆษณา การออกแบบสื่อสังคมออนไลน์ หรือการออกแบบเว็บไซต์ สอง ตั้งราคาที่เหมาะสม เรียนรู้การตั้งราคาที่เหมาะสมสำหรับงานออกแบบของคุณ โดยพิจารณาจากทักษะและประสบการณ์ของคุณ สาม สร้างความน่าเชื่อถือและการบริการลูกค้า ทำงานให้มีคุณภาพและส่งงานตามกำหนดเวลา สื่อสารกับลูกค้าอย่างมืออาชีพและตอบคำถามหรือข้อสงสัยอย่างรวดเร็ว สี่ อัปเดตและโปรโมทผลงานอยู่เสมอ อัปเดตผลงานในพอร์ตโฟลิโอของคุณและโปรโมทผ่านช่องทางต่างๆ ใช้โซเชียลมีเดียในการโปรโมทผลงานและหาลูกค้าใหม่ การเริ่มต้นออกแบบกราฟิกอาจต้องใช้เวลาและความพยายามในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะ แต่หากคุณมีความมุ่งมั่นและขยัน ก็จะสามารถประสบความสำเร็จและสร้างรายได้จากงานออกแบบกราฟิกได้อย่างแน่นอน